เมื่อวานมีโยมมาถวายอาหาร ถวายเพลอาจารย์ ก็เป็นโยมที่รู้จักกันมานาน อายุยังไม่มาก แต่ว่า หน้าที่การงานดี เป็นคน มีน้ำใจ ชอบทำบุญ ถวายเสร็จก็คุยกันนะ เขาบอกว่าอาจารย์เชื่อเรื่อง โชคชะตาหรือเปล่านะฮะ เชื่อเรื่องโชคชะตาฟ้าลิขิตหรือเปล่า เขาบอกว่ามี ด็อกเตอร์ ก็อาจจะเป็นหมอดูอะไรอย่างเงี้ยนะ ของตัวเลขเลขศาสตร์อะไรพวกเนี้ย เขาบอกว่าที่ เราเกิดมาทุกวันเนี่ย เป็นนู่นเป็นนี่เป็นอะไรต่างๆเนี่ยเพราะโชคชะตาลิขิต ดวงชะตากำหนดให้ เรา เป็นเรา อย่างที่เป็นทุกวันนี้ ชีวิตถูกกำหนดด้วยดวงชะตาทั้งหมดเลย แล้วเขาก็บอกว่าที่อาจารย์เป็นพระเนี่ยนะ ก็เพราะว่ามีดวงชะตามันกำหนดมาให้เป็นพระ ผมก็บอกเขาไปว่าไอ้ที่เราเนี่ย มีเงินมีทองมีการมีงานมั่นคง มันเป็นเพราะดวงชะตาหรือว่าเป็นเพราะเราในตอนเด็กเนี่ยตั้งใจเรียน โตขึ้นมาก็ขยันทำงาน เป็นคนมีน้ำใจช่วยเหลือคนคนรู้จักมาก ทำการงานอะไรก็คล่องเป็นคนกว้างขวาง เป็นเพราะการกระทำของเราหรือว่าเป็นเพราะโชคชะตา เขาก็บอกว่าการกระทำ ของคนก็เป็น ไปตามโชคชะตานั่นแหละ ประเด็นนี้สำคัญนะที่เราทำอะไรต่างๆนั้นมันก็เป็นเรื่องของโชคชะตาเหมือนกัน เรื่องนี้ก็ต้องอธิบาย ต้องแยก ประเด็นให้ดีเหมือนกัน พุทธเจ้าเราเนี่ยพระองค์ ปฏิเสธเรื่องโชคชะตา แต่พระองค์สอนเรื่องการกระทำกรรมนั่นแหละ พระองค์เป็นกรรมวาทีวิริยะวาทีพระองค์สอนเรื่องการกระทำ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว แล้วก็สอนเรื่องความเพียร ต้องทำบ่อยๆทำซ้ำๆถึงจะเกิดผล เรื่องนี้ให้แยกเป็นสองส่วน แยกเป็นสองส่วน อันแรกคือกรรมเก่า อันที่สองกรรมใหม่ นะ การกระทำในอดีตชาติกับการกระทำในปัจจุบันของเรา ถ้าแยกได้อย่างนี้จะชัดเจน ให้กรรมเก่าเนี่ยยกตัวอย่างที่เราเกิดมาเป็น มนุษย์ ไม่ต้องเกิดเป็นสัตว์ เกิดมารูปร่างหน้าตา ต่างกัน เกิดในตระกูลต่ำบางคนเกิดในบ้านคนจนบางคนเกิดในบ้านคนรวย บางคนตัวสูงบางคนตัวเตี้ยตัวอ้วนนะบางคนเกิดมาเป็นโรคเป็นภัยอะไรต่างๆอันนี้คือกรรมเก่า กรรมเก่า และในในช่วงเวลาที่เราใช้ชีวิตเนี่ยมันก็ยังมีกรรมเก่า มาให้ผลอีก เรียกว่ากรรมที่มันยังไม่ให้ผล ทั้งกรรมเก่าและกรรมที่ยังไม่ให้ผลเนี่ย มันก็เป็นการกระทำของเราในอดีตชาตินั่นแหละ ที่ผ่านมาเราเกิดแล้วตายมาไม่รู้กี่แสนกี่ล้านชาติแล้ว ที่เราต้องเป็นทุกวันนี้ก็เพราะไอ้ผลกรรมในอดีตชาติ ที่เราเวียนว่ายตายเกิดมาส่งผลให้เราเป็นอย่างนี้ จะบอกว่าเป็นดวงชะตาก็ได้กรรมเก่าเนี่ย ดวงชะตา ก็คือกรรมเก่านั่นแหละมันไม่ใช่เป็นคนอื่นมาทำหรอก แล้วก็ยังมีกรรมที่ บางครั้งเรา ทำอะไรไม่สำเร็จแต่มันก็มีเหตุปัจจัยเก่ากรรมเก่านั่นแหละ มันส่งผลมา ทำให้เราทำอะไรไม่สำเร็จ ยกตัวอย่างพระพุทธเจ้านะ พระองค์เกิดเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าพระองค์โชคดีนะ พระองค์ต้อง สร้างกรรมสร้างบารมีเนี่ยสี่แสนอสงไขย ใช้เวลานานมากเกิดแล้วเกิดอีกทำกรรมดี สร้างบารมีซ้ำซ้ำซ้ำเนี่ยจนเป็นเหตุให้พระองค์ มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้า พระองค์ตรัสรู้แล้วพระองค์ก็ยังมีกรรมเก่า ตามมาทำให้พระองค์ต้อง ลำบากก็ยังมีอีกเนี่ย กรรมเก่ามันก็มาส่งผลก็อาจจะว่าเป็นโชคชะตา เก่าที่มันมีผล แม้พระองค์จะตรัสรู้แล้ว ในช่วงปลายชีวิตของ พระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์เสด็จ เดินทางจาริกไป ผ่านถิ่นทุรกันดารเนี่ยในครั้งนั้นพระองค์กระหายน้ำกระหายน้ำมากเลย จนไปถึงลำธารแห่งหนึ่ง พระองค์ก็บอกพระอานนท์ไปตักน้ำมาให้เราดื่ม พระองค์ รู้สึกกระหายก็ตักแล้วก็สั่งพระอานนท์ให้ไปตักน้ำที่ลำธาร พระพระอานนท์เดินถึงที่ลำธารปรากฏว่าน้ำขุ่นก็กลับมาบอกพระพุทธเจ้าว่าข้าแต่พระองค์น้ำขุ่น พระเจ้าก็บอกไปตักเถอะ พระอานนท์ไปอีกกลับมาอีกก็บอกว่าน้ำขุ่น พระเจ้าก็บอกไปเถอะ ไปตักมาเถอะขุ่นก็ขุ่น พระอานนท์ก็ไป เดินไปตักมาเนี่ยตักน้ำขุ่นมาให้พระพุทธเจ้าฉันนั่นแหละแต่ปรากฏว่าพอ พอน้ำถึงมือพระพุทธเจ้าปรากฏว่าน้ำใสขึ้นมา พระอานนท์ก็แปลกใจนะเหตุใดน้ำจึงใส พระเจ้าก็ ตอบพระอานนท์ว่าในอดีตชาติ เราเคยเกิดเป็นคนเลี้ยงวัว ในครั้งนั้นเนี่ยวัวมันกระหายน้ำแต่ว่าเราห้ามไม่ให้วัวกินน้ำ เศษกรรมเก่าจึงตามมา ในปัจจุบันนี้ เนี่ยกรรมเก่าเนี่ยก็ยังตามมา ให้ผลในปัจจุบันแม้แต่พระองค์เป็นพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย ก็เป็นว่ากรรมเก่า จะเรียกว่าโชคชะตาก็ได้แต่ทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจากเหตุปัจจัยที่เราทำมาในอดีตทั้งนั้นแหละ แต่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร จึงใช้คำว่าโชคชะตานะ อีกอันหนึ่งคือกรรมในปัจจุบัน การกระทำของเราในปัจจุบันอันนี้พระองค์เน้นย้ำเลย กรรมในอดีตชาติเราไม่รู้หรอกว่าเราเคยทำอะไรบ้างแต่ที่เราบังคับได้ทำได้สร้างได้คือกรรมในปัจจุบัน ธรรมะของพระองค์ทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของการกระทำ ในปัจจุบัน มนุษย์มีหน้าที่ทำกรรมในปัจจุบัน เราอยากเป็นอะไรเราก็ต้องทำเก่ามันก็มีผลแต่ว่าให้เป็นเรื่องของ กรรมเก่าไปเราทำอะไรไม่ได้หรอกแม้แต่กรรมที่เราทำวันนี้เมื่อเช้านี้มันก็เป็นกรรมเก่าไปแล้วกรรมดีเมื่อเช้าไอ้กรรมดีมันก็ส่งผลมาถึงทุกวันปัจจุบัน นะ ไอ้คำว่ากรรมเนี่ยจะเรียกว่าเหตุปัจจัยก็ได้ เหตุปัจจัยที่มันส่งผล ทุกอย่างเกิดแต่เหตุมันเป็นกฎธรรมชาติเลย เมื่อทุกอย่างเกิดแต่เหตุมันจึงสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ถ้ากรรมใหม่ไม่มีเนี่ยทุกอย่างจะอยู่คงที่คนเป็นมนุษย์ก็จะเป็นมนุษย์เหมือนเดิมไม่สามารถพัฒนาเป็นเทวดาเป็นพรหม เป็นพระอริยเจ้าได้ อันนี้สำคัญต้องทำความเข้าใจนะ ถ้ากรรมปัจจุบันไม่มีทุกอย่างก็เหมือนเดิม เราจะเป็นอะไรเนี่ยมันอยู่ที่เราทำ กรรมในปัจจุบัน พระพุทธเจ้าก็เหมือนกันนะพระองค์เนี่ย ถึงแม้ว่าจะสร้างบารมีมาสี่แสนอสงไขยจนเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ทุกอย่างเพียบพร้อมและเหตุปัจจัยทุกอย่างเพียบพร้อมที่จะทำให้พระองค์เป็นพระพุทธเจ้า แต่ถ้าพระองค์ไม่ลงมือกระทำลงมือ สร้างความเพียรปฏิบัติธรรม ก็อาจจะทำให้พระองค์ไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าก็ได้อาจจะต้องเนิ่นช้าไปอีก หลายชาติก็ได้ เพราะนั้นกรรมในปัจจุบัน นชาติของพระองค์ก็สำคัญเหมือนกัน ก็คือประกอบทั้งสองส่วนแหละกรรมในอดีตกับกรรมในปัจจุบันที่จะทำให้เราเป็นอะไรต่างๆ ก็หมายความว่าถึงเราจะลงมือทำอะไรเต็มที่ก็ไม่ใช่ว่าจะได้ผลอย่างที่เราตั้งใจนะ เพราะมันมีเหตุปัจจัยเก่าด้วย มาประกอบกันที่เราไม่รู้เนี่ย เรื่องทำนองนี้ในสามก๊กก็มีเหมือนกัน สามก๊ก สามก๊กประวัติศาสตร์ นิยาย อิงพงศาวดารของ จีนเนี่ย ช่วงปลายเนี่ยเป็นการสู้รบระหว่างขุนพลสองคน ก็คือขงเบ้งกับสุมาอี้ ขงเบ้งเนี่ยฉลาดกว่า สุมาอี้แต่สุมาอี้เนี่ยเป็นคนที่มีความเพียร มีความรอบคอบไม่ประมาท ครั้งหนึ่งเนี่ย ขงเบ้งก็วางกลศึกหลอกสุมาอี้ให้เข้าไปในช่องเขาแคบๆแล้วก็จุดไฟเผา ขงเบ้งนั่งมองสุมาอี้โดนไฟเผาอยู่บนยอดเขา ถึงกับเอ่ยปากว่า สุมาอี้สิ้นแล้ว สุมาอี้ ตายแล้ว ปรากฏว่าไม่นานหรอกฝนตก ฝนตกหนักเลยนะ ไฟดับ สักพักหนึ่งทหารนะทหารขี่ม้ามารายงานบอกสุมาอี้หนีไปได้แล้ว ขงเบ้งถึงขนาดเอ่ยปากออกมาเลยว่าการวางแผนเป็นของคน ผลสำเร็จเป็นของฟ้า การวางแผนเป็นของคน ผลสำเร็จเป็นของฟ้า เราทำหน้าที่เต็มที่แล้วแต่ว่ามันมีเหตุปัจจัยอื่นฝนเกิดตกขึ้นมาได้ยังไง ทำให้สุมาอี้รอดไปได้ เนี่ยมันก็มีเหตุปัจจัยหลายอย่างที่จะทำให้ เราทำงานไม่สำเร็จ ตัวสุมาอี้เองก็เหมือนกันถึงตอนหลังจะได้เป็นใหญ่ในแผ่นดินจีนเนี่ย แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่า ด้วยดวงชะตาอย่างเดียวสุมาอี้รบหลายครั้ง ทำศึกสามชั่วอายุคนนะกว่าจะได้ครองแผ่นดิน ใช้ความเพียรความรอบคอบใช้ปัญญาในการ ทำในสิ่งที่อยากเป็น ก็ให้เราเข้าใจว่าเราเนี่ยมีหน้าที่ทำกรรม แต่ว่าผลมันจะได้หรือเปล่าเนี่ยมันก็เป็นหน้าที่ของเหตุปัจจัยในอดีตชาติกรรมเก่า ปนกันไป กรรมเก่าไม่ต้องสนใจทำกรรมใหม่อย่างเดียว กรรมดีนั่นแหละ เอาฝากไว้ตรงนี้